สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับกลับมาพบกันยามเย็นๆนะครับผมกับ ทีมงานน๊อตบ้านนานะครับวันนี้ก็มาบริการขุดเจาะน้ำบาดาลนะครับผมเหมือนเดิมนะครับช่วง พระอาทิตย์ใกล้ตกดินนะครับผมกับเจ้าแรปเตอร์นะครับ สองแปดศูนย์นะครับผมตีนตะขาบล้อแท็กนะครับ ทีมงานของเราวันนี้ก็ดวงดีเหมือนเดิมนะครับผมตอนนี้ยุติ การเจาะเป็นที่เรียบร้อยนะครับพบน้ำดีนะครับผม ได้น้ำถึงสองนิ้วเลยนะครับผม ความลึกที่เจาะลงไปได้นะครับ ออยู่ที่หกสิบเอ็ดเมตรนะครับผม ตอนนี้ก็ยุตินะครับผมสำหรับบ่อบาดาลบ่อนี้นะครับลูกค้าจะ ใช้ในการเกษตรนะครับผมลงปั๊มขนาดสองแรงนะครับสี่แผงด้วยกันนะครับผม นี่ครับใช้กับแปลงสวนอ้อยนะครับ ที่ขาดแคลนน้ำนะครับผมในช่วงนี้นะครับ เราก็มา จัดหาน้ำให้เรียบร้อยนะครับผมเป็นบ่อบาดาล หกคูณสี่นะครับผมมาตรฐานเหมือนเดิมนะครับกับทีมงานของเรานะครับผม เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของ อทีมงานโซลาร์เซลล์นะครับ มาติดตั้งระบบ ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับผม นี่ครับพาทุกท่านมารับชมนะครับผม ครบจบที่เดียวนะครับสำหรับทีมงานของเรานะครับผมพร้อม บริการทั่วไทยนะครับขุดเจาะน้ำบาดาลติดตั้งปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็ ทำโครงสร้างแท้งน้ำนะครับผม น้ำแรงๆสวยๆนะครับสำหรับ ท่านผู้ชมนะครับผมที่สนใจนะครับอยากใช้บริการอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ยินดีนะครับผม รับเจาะน้ำทั่วไทยนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า สี่ หก เก้า เก้านะครับผม ไม่เจอน้ำเราไม่คิดตังค์นะครับ รับประกันการันตีบ่อสองปีนะครับพร้อมกับ โซลาร์เซลล์นะครับปั๊มน้ำ โอเคครับผมวันนี้ ขอตัวลานะครับท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี นะครับที่ติดตามรับชม ไปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ